ทำไมบ้านของคนรวยถึงมีพลังงานที่แตกต่างจากบ้านทั่วไป คำตอบอยู่ที่อัตราส่วนทองคำ 1.618 ที่นักวิทยาศาสตร์พบว่าเป็นสัดส่วนที่สมบูรณ์แบบที่สุดในธรรมชาติ การวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเผยว่า เมื่อสมองมนุษย์เห็นสัดส่วนทองคำจะหลั่งสารเซโรโทนินที่ทำให้รู้สึกสุขและมั่นใจมากขึ้น 23% ในโลกของฮวงจุ้ย การจัดเฟอร์นิเจอร์ตามอัตราส่วนนี้จะสร้างการไหลเวียนของพลังงานบวกที่เรียกว่าชี วิธีการง่ายๆ คือ หากโซฟายาว 180 เซนติเมตร ให้วางโต๊ะกาแฟห่างจากโซฟา 111 เซนติเมตร หรือถ้าห้องกว้าง 300 เซนติเมตร ให้แบ่งพื้นที่เป็น 185 และ 115 เซนติเมตร นักจิตวิทยาจากสถาบัน MIT พบว่า คนที่อยู่ในพื้นที่ที่จัดตามสัดส่วนทองคำมีความคิดสร้างสรรค์สูงขึ้น 31% ส่วนการศึกษาจากประเทศเกาหลีใต้ แสดงให้เห็นว่าผู้ประกอบการที่ใช้หลักการนี้ในออฟฟิศมีรายได้เพิ่มขึ้นเฉลี่ย 18% ภายใน 6 เดือน เพราะสมองจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเมื่ออยู่ในสภาพแวดล้อมที่สมดุล เคล็ดลับ เพิ่มเงิน เพิ่มทรัพย์ เพิ่มสุข มีมาให้ทุกวัน กดติดตามไว้นะคะ